ขนมจีนอาอีอัมพรนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ อื้อหือ น่าอร่อยมากเลย นี่ก็เป็นซุ้มขนมจีนนางมารนะคะ นางมารร้ายนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นซุ้มโรงทานมาจากบ้านกกอกนะคะ แม่ออฟค่ะ แม่มาต้อยกำลังจัดการตำส้มตำค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็แม่เบ้นกำลังอัดคลิปค่ะ ส้มตำ ส้มตำพี่น้อง
ร้อยเอ็ดค่ะแม่
โอ้ยนะ
พยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ คนสวย แม่ปุ้ย ใช่ไหมคะ จำได้ ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวนะคะ ไส้กรอก ไส้กรอกค่ะ
ของเสี่ยบอยเขา
อ๋อ ไส้กรอกเสี่ยบอย ค่ะ
เพราะว่าเสี่ยบอย แต่มีคนถูกจัก
อันนี้
อันนี้แฟนเสี่ยบอย
แฟนเสี่ยบอย ป๊าด คือผู้งามแท้ สวัสดีค่ะ
ผู้ใดสนใจ สนใจเป็นเสี่ยบอยได้
เออ เนี่ยค่ะ ใครได้ยินแต่เสี่ยบอย เสี่ยบอยใช่ไหม อันนี้คือ
แฟนเสี่ยบอยค่ะ
แฟนเสี่ยบอย ค่ะ
อันนี้ลูกสาว
โอ้ ลูกสาวก็น่ารักค่ะ ลูกสาวคนโตเสี่ยบอยนะคะ โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ว่ามาลำอะนะ นางรำ
ค่ะ
พี่นุ้ย พี่นุ้ยน่ะ เดี๋ยวนี้
ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีนะคะ ที่ได้รู้จัก ที่ให้ถ่ายคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ส้มตำจ้า ส้มตำใครคะตรงนี้ แม่ดา แฟมิลี่นะคะ สวยมากเลย ขอถ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยเนาะ จำลอง นางรำมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> นางรำหมู่บ้านไหนคะ บ้านสรฤษีค่ะ สวัสดีค่ะ
แถวที่ 3 คนบอกเลย แถวที่ 3 เฮ้ย เดี๋ยวสิจะกินไม่เป็นเลย
โลกุ นะครับ พวกเรา ครอบครัวนะครับเดี๋ยวรอพระมหาอุโบสถ ครับ พระพรหมนะครับราชพงศ์แล้วก็หลังจากอุโบสถนะครับก็จะเป็นพิธีรำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ 590 จาก
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชา
เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่วานิช นะครับ จุดเทียนแทนนะครับ วันนี้นะครับ ท่านนายกพงพาไม่มานะครับ ขอเชิญท่านผู้ใหญ่จุดเดี๋ยวผมจะประกาศชื่อจุดต่อไปเลยนะขอเชิญนะครับ ผู้ใหญ่วานิชนะครับเรียกกันหาผู้ใหญ่บ้านหมู่8เพราะว่าวันนี้นะครับยังไม่มีใครมานะครับร่วมเพราะว่าเชิญไว้ว่าจะจุดเทียนนะครับ ท่านนายกครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านนายกครับ ขออนุญาตท่านนายกจุดเทียนครับ กำลังประกาศพอดีนะครับ ขออนุญาตเลยนะครับ ท่านนายกนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ นะครับท่านต่อไปนะครับ นายกสมานนะครับ ไม่ทราบว่าท่านมาหรือเปล่าไม่ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ใหญ่จุดแทนนะครับ ถ้าไม่มานะครับใครไม่มา นะครับผมขออนุญาตนะครับคนที่มาขอเรียนเชิญนะครับแม่น้อยนิวยอร์กนะครับป้าอ้วนนิวยอร์กนะครับ คุณเหนียวนึ่งนะครับ คุณ ณัฐกมล นะครับ คุณแม่อภรนะครับ คุณอิสระนะครับ และคุณแม่จินตนานะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เพื่อนะครับเป็น ความนะครับเรียบร้อยและพร้อมเพรียงกัน นะครับ ขอเรียนเชิญครับ เชิญนะครับ นะครับขอเรียนเชิญนะครับ อาจารย์จิวนะครับด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับกราบเรียนเชิญเลยนะครับ
เชิญค่ะเชิญเชิญ